ผมให้ Chat GPT แนะนำว่า ห้า ลุคที่จะแต่งตัวกับ Rado Anatom จะแต่งอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีนะครับ ใน อี พี นี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสรีวิวนาฬิกา Rado นะครับ ซึ่งวันนี้ที่แนะนำมาก็จะเป็นนาฬิกา Rado รุ่น Anatom ครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมเห็นพี่ๆใน YouTube หลากหลายท่านเนี่ยก็มีโอกาสได้รีวิว Rado Anatom กันไปแล้วนะครับแบบไปเจาะลึกประวงประวัติต่างๆกันไปแล้ว ผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะทำคอนเทนต์ยังไงดีที่จะแตกต่างกับคนอื่น ก็เลยนึกไอเดียขึ้นมาได้ว่าอยากจะเอานาฬิกา Rado Anatom เนี่ยไปแต่งตัวดูว่าถ้าเกิดจะแต่งตัวออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ผมก็นึกไม่ออกไงว่าจะแต่งตัวยังไงใช่ไหมก็เลยไปถาม Chat GPT ดูว่าเราเอานาฬิกาหน้าตาที่แบบเป็นไซไฟแบบนี้ที่มันดูแบบมีทั้งความเรียบ แต่ก็ยังมี detail แล้วก็ยังดูแบบล้ำสมัยในเรือนเดียวเนี่ยมันจะแต่งตัวออกมาได้อย่างไรกันบ้างนะครับ ก็จะออกมาเป็น ห้า ลุคด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปแต่งตัวเดี๋ยวขอพามารู้จักกับนาฬิกา Rado Anatom สักเล็กน้อยแล้วกัน ตอนเปิดตัวเนี่ยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แล้วก็นำมาทำใหม่นะครับ โดยวันนี้ผมหยิบมาให้ทุกคนดูเป็น สาม สีด้วยกันนะ ก็จะเป็นสีดำทอง สีดำเงิน แล้วก็ที่ผมใส่อยู่ตรงนี้จะเป็นสีพลาสมานั่นเองนะครับ ก็เป็น สาม สีใหม่ที่เขาเพิ่งจะปล่อยออกมา ก่อนนี้เขามีปล่อยออกมาเป็นหน้าสีสันกันไปแล้วนะครับ แบบสีส้มๆแดงๆ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยก็ดีมากเลย แต่ว่านั้นก็จะเป็นสายยางนะ แต่พอเป็นอันเนี้ยเขาใช้วัสดุที่แตกต่างกันออกไป
อย่างเรือนสีดำทองแล้วก็สีดำเงินนะครับก็ทำจากไฮเทคเซรามิกสีดำขัดเงา แล้วก็ข้อต่อเนี่ยก็ทำจากสแตนเลสเคลือบ พี วี ดี สีทองแล้วก็สีเงิน ส่วนเรือนพลาสมาทำจากพลาสมาไฮเทคเซรามิกขัดเงานะครับแล้วข้อต่อเนี่ยทำมาจากสแตนเลสเคลือบ พี วี ดี สี rose gold ครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึง Rado เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเองเป็น Master of Material หรือว่าเป็น เหมือนคนเจ๋งๆเนี่ยในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุนั่นเองนะครับ โดยวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น High Tech Ceramic ตอนแรกผมก็งงว่ามันแตกต่างกับ Ceramic ยังไงใช่ไหมก็ถาม Chat GPT เหมือนเดิมเลยนะครับว่ามันแตกต่างกับทั่วๆไปอย่างไรกันบ้างที่แบรนด์อื่นเขาใช้ เขาก็บอกว่ามันเป็นวัสดุที่มันเบาลงทนขึ้น แล้วก็เป็นรอยต่างๆเนี่ยได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิของร่างกายได้ด้วย ไม่ทำให้เกิดการแพ้ เหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย ไม่เป็นสนิม แล้วก็คงทนต่อรอยขีดข่วนมากๆด้วยนะครับ อยากให้คุณมา feel it หรือว่าให้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองนะครับ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้มันคือไซส์ สามสิบสองจุดห้า นะครับ ถ้าพูด สามสิบสองจุดห้า อาจจะรู้สึกว่ามันเล็กหรือเปล่า แต่ว่าพอเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ที่มันดูเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ ก็เลยทำให้ feeling การใส่เนี่ยมันเหมือนนาฬิกามันสัก สามสิบแปด มิลนะครับ แต่ feeling เนี่ยเบาเลยทีเดียว ผมค่อนข้างจะชอบวัสดุที่เป็น เซรามิกแบบนี้มาก เพราะว่านาฬิกาเนาะบางครั้งเราชอบให้มันมีน้ำหนักหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้มันหนักจนเกินไป ก็ประมาณนี้น่าจะกำลังดี อยากให้ทุกคนไปลองด้วยตัวของคุณเองนะครับ สเปคอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ ความหนาเขาเนี่ยประมาณสัก สิบเอ็ด จุดกว่าๆตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะ curve ลงมาเห็นไหม ทำให้เวลาที่เราใส่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกแนบข้อมากขึ้น นี่เห็นไหม ตรงนี้จะแบบมีความ curve ลงมานะครับ แล้วด้านข้างเนี่ยมันก็จะบางลง ด้านข้างเหลือประมาณสักประมาณ สิบ หรือว่า เก้า กว่าๆเท่านั้นเองนะครับทำให้เวลาที่ใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะแนบข้อประมาณนี้นี่อยากให้ลองดูนะครับ ก็แนบข้อมากๆเลย โดยการสำรองพลังงานผมว่าเขาให้มาเยอะมากครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็น standard ของนาฬิกาในยุคใหม่กันแล้วนะครับ และหนึ่งจุดที่อยากให้สังเกตดูเลยนะครับ คือโลโก้ของ Rado เองนะครับเขาจะเป็นสมอเรือที่เคลื่อนที่ได้ เป็นเหมือนการบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เป็น automatic ด้วยอะไรประมาณนั้น เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสามเรือนนี้ผมใส่ออกมาแล้วกับ ห้า ลุคจาก Chat GPT จะเป็นยังไงบ้างครับ ChatGPT บอกว่าให้เลือกเป็นเสื้อสีขาวหรือว่าเทาอ่อนนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงยีนสีเข้ม แล้วก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวหรือว่าเป็นรองเท้าหนังก็ได้ ผมว่าผมอยากหยิบเป็นรองเท้าผ้าใบขาวให้ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง ขาวแต่ว่ามี detail นิดหน่อยนะครับ กางเกงที่ผมเลือกเนี่ย ก็จะเป็นกางเกงทรงกระบอกแล้วก็เอวค่อนข้างจะค่อมไปทางสูงนิดนึงนะครับ ก็อยู่ตรงประมาณสะดือเลยทำให้เราดูสูงมากขึ้นนะครับ จริงๆวันนี้ผมใส่มาเป็นพลาสมานะครับ แต่ผมว่าพลาสมาอาจจะดูมีความวิบวับไปหน่อยกับวันสบายๆ เลยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำเงินแบบนี้ พอใส่มาแล้วนะฮะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ พับแขนขึ้นมาก็ได้ เผื่อใครแบบอยากให้ดูมีกล้ามมากขึ้น แต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยนนะ จริงๆไม่ต้องดำเงินก็ได้ อาจจะเป็นดำทองก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่สีเสื้อผ้าเราเนี่ยมันค่อนข้างจะ monochrome กันแล้วใช่ไหมครับ แบบเรียบๆกันไปแล้ว เราอาจจะเล่นความโดดเด่นขึ้นมา ที่นาฬิกา ผมว่านี่ก็ดีเหมือนกันนะ นาฬิกาก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลย มาลองที่โดดเด่นกว่านี้ดูซิว่าเป็นยังไง สีพลาสมานะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแต่งยากนะ แต่กลายเป็นว่ามันไปได้กับทุกชุดเลยอะได้ไหมไปต่อกันที่ Smart Casual นะครับ เขาแนะนำว่าควรจะเป็นเสื้อเชิ้ตไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีฟ้า แต่ว่าวันนี้ผมขอเป็นสีขาวแล้วกันจะได้คิดว่าทุกคนน่าจะมีกันนะครับ จะมีเป็นผ้าที่เป็นออกฟอร์ดธรรมดา แล้วก็เป็นผ้าที่เป็นลินิน ผมขอเลือกที่เป็นผ้าลินินแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าผ้าลินินเนี่ยมันดูมีความไม่จริงจังจนเกินไป กางเกงยีนพอดีตัวอ่ะผมก็ใส่ตัวเดิมได้ เพราะยังคงพอดีตัวอยู่ แล้วก็อาจจะหาเป็นแจ็คเก็ตมาทับตัวหนึ่งนะครับซึ่งแจ็คเก็ตกับสูทเนี่ยก็แตกต่างกัน คือถ้าเกิดเราใส่สูทเนาะก็คือจะเป็นเสื้อกับกางเกงเนี่ยเป็นผ้าเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดเลือกเป็นแจ็คเก็ตก็คือว่าผ้าแบบหนึ่งกางเกงก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเป็นการแยกชิ้นใส่กัน ข้อดีเลยคือพอนาฬิกาเนี่ยเขาบางนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด มิลเนี่ยทำให้เราสามารถใส่เข้าไปใน sleeve ของเราได้ หรือว่าแขนเสื้อแบบนี้ เห็นไหมดีมาก นี่ผมหยิบเสื้อมาให้ลองดูว่าเป็นสีไหนดี ลองทีละตัวเลย ลองเป็นสีน้ำเงินก่อนผมว่ายีนกับ เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเนี่ยมันไปด้วยกันได้สี navy ประมาณนี้นะครับ รองเท้าเขาแนะนำว่าเป็นรองเท้าหนังก็ได้หรือจะเป็นโลเฟอร์ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่า วันนี้อยากได้ลุคแบบเข้มๆหน่อยก็ ใส่กับรองเท้าหนัง แล้วก็นาฬิกา สีพลาสมาเหมือนเดิม แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นลุคนี้นะนอกจากพลาสมาที่สามารถใส่แบบนี้ได้แล้วนะครับผมว่าอีกสีหนึ่งที่เราสามารถใส่กันได้เลยก็คือเป็น สีดำเลือกสีไหนดีอะระหว่าง ดำเงินกับดำทอง อืมถ้าเกิดเป็นลุคนี้อาจจะเป็น ดำเงินแล้วกันแต่จริงๆมันก็มีความใกล้เคียงกันนะ detail แบบเล็กน้อยที่แตกต่างกันผมว่าจริงๆก็ match ได้หมดนี่ โอเคไหมดีมากเลยแล้วด้วยความที่นาฬิกาเขาเล่นแสงให้ดีนะครับเป็นเซรามิกที่เป็นแบบเป็นไฮเทคเซรามิกแบบนี้ ดูโอ้โห วิบวับมากหรือลองดูถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลบ้างล่ะผมว่าพอเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาดำเงินอาจจะ ไม่เข้าเท่ากับดำทองเดี๋ยวให้ คุณลอง ดูว่าคุณคิดว่าแบบไหนมันเข้ากันนี่อันนี้คือดำเงินนะครับ ส่วนนี้เป็นดำทอง ผมว่าดำทองเข้ากว่าแฮะ สวยเลยอะดูพรีเมียมดูดูดีมาก แล้วก็น้ำหนักกำลังดีมากไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป ภาพรวมของลุคนี้นะครับก็จะมาเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีน้ำตาลก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าในตัวเนี่ยผมพยายามจะไม่ให้คู่สีมันเยอะจนเกินไป เข้ากันไหมครับ เข้มกันไปเยอะแล้วนะครับมาดูลุคที่เป็นสีอ่อนลงมาหน่อยกันบ้างดีกว่านี่คือเป็น Smart Casual ครับเขาแนะนำว่าให้ใส่เป็นโปโลผมเลยหยิบโปโลมาแต่ว่าก็มี detail ที่ปกนะครับที่ปกมัน curve หน่อยแล้วก็กางเกงยีนทรงพอดีตัวทุกคนจะเห็นนะว่าผมจะพยายามใส่เสื้อเข้ากางเกง เพราะว่า มันจะทำให้ช่วงตัวของเราเนี่ยมันดูยาวขึ้นผมเป็นคนที่ไม่ได้สูงมาก ก็เลยต้องใช้กางเกงที่มันเอวสูงหน่อยช่วยนะครับเราก็แนะนำว่าเป็นรองเท้าหนังก็ได้พอเป็นชุดสีสว่างๆก็ต้องเป็นนาฬิกาสีพลาสมา นี่เพราะว่ามีความดูเทาๆหน่อย เพิ่มอีก layer หนึ่งพวกเสื้อยีนเนี่ยมันจะมีพวกหมุดที่เป็น สีทอง มันก็กลมกลืนมากกับนาฬิกาสีพลาสมา ต่อมาคือ formal look ครับ ก็จะเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว แล้วก็ Chat GPT บอกว่าให้ใส่เป็นสูทสีดำ จริงๆผมไม่ได้ใส่เสื้อยืดข้างในเสื้อเชิ้ตนะ แต่ว่าเอา ง่ายๆแล้วกัน พวกเสื้อเนี่ยส่วนมากผมชอบเลือกเป็น ปกแบบ button down หรือว่ามีกระดุมตรงปกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราติดปุ๊บมันจะมีความ curve มีความ roll ขึ้นไป เขาแนะนำเป็นสูทสีดำแต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราไม่อยากใส่สูทสีดำเนี่ยผมว่าเป็นพวกสีเทาเนี่ยเข้มๆแบบสี charcoal หรือว่าสีเทาควันบุหรี่เนี่ยก็ work เหมือนกันเอา look ประมาณนี้ก่อนให้ดูครึ่งตัวก่อนนี่ ดำทอง แต่พอเป็นลุคดำทั้งตัวเนี่ยผมแอบอยากจะใส่เป็นดำเงินมากกว่านะ มันมีความรู้สึกแบบผู้ชายคนนี้ดูขรึมมากดูเท่มากอะไรประมาณนั้น เหมือนเดิมครับนาฬิกาบางใส่เข้าไปใน sleeve ได้ ถ้าเกิดวันไหนอยากจะให้มันจริงจังขึ้นมานะครับคุณก็สามารถผูกไทก็ได้นะ แต่ผมว่าวันนี้อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น แล้วก็อย่าลืมรองเท้าหนังสีดำผมชอบเลือกรองเท้าให้มันมีความเรียวหน่อยหนึ่งนะจะเป็นออกฟอร์ดก็ได้หรือจะเป็นบูทแบบนี้ก็ได้นะครับเรียบร้อยกับลุคที่สี่ เข้ากันมาก หรือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ดูชิลนิดนึงนะครับอาจจะแต่งเป็นสูทหกกระดุมหรือว่าเป็นสูทสองกระดุมสามกระดุมทั่วไปก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเชิ้ตข้างในเนี่ยให้กลายเป็นเสื้อยืดอาจจะเล่นสีด้านในก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นสี น้ำตาล แล้วก็เลือกใส่กับสีที่เป็นพลาสมา พยายาม match สีนาฬิกาเนี่ยให้ มีบางส่วนนะครับสีมันใกล้เคียงกับพวกชุดที่เราใส่ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน เรามาปิดท้ายกันนะครับในลุคที่ Chat GPT บอกว่าเป็นลุคใน weekend นะครับเขาเลือกเป็นพวกเสื้อยืดหรือว่าเป็นพวกเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแต่ว่าผมอาจจะ เปลี่ยนนิดนึงนะครับก็เลือกมาเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวแต่ว่าพับแขนขึ้นมาให้มันได้ feel ที่ดูแบบชิลๆลงมาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวใช่ไหมก็เลยเลือกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เขาให้เป็นกางเกงชิโน่นะแต่ว่าผมอะ คิดว่าหลายคนอาจจะไม่มีชิโน่ก็เลยเลือกเป็นกางเกงยีนดีกว่าเป็นกางเกงยีนสีขาวเอวสูงโดยนาฬิกาที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็น นี่ สีเป็นพลาสมานะครับ anatom สีนี้ผมว่าเข้ากับเสื้อสีนี้มากเลยเพราะว่าเขาเป็นสี rose gold นะทุกคนลองดูนะพอมาทาบกันกับตัวเสื้อเนี่ยสีมันใกล้เคียงกันมากเวลาที่ผมเลือกเสื้อผ้านะผมจะพยายามเลือกให้มันมี material เนี่ยแบบไม่ได้เยอะมากเช่นถ้าเกิดวันไหนใส่เป็นมินิมอลแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าเป็นคู่สีขาวแล้วก็น้ำตาลก็เป็น earth tone ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนาฬิกาเนี่ยก็ควรจะเป็นสีที่มันใกล้เคียงกันกับสองสีนี้ก็เลยเลือกมาเป็นสีนี้นะครับคิดว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวมาลองดูเต็มตัวเลือกรองเท้าเป็นสีขาวพอใส่มาแล้วนะฮะ ออกเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะ เปลี่ยนลุคนิดนึงว่าอาจจะไม่อยากได้ขาวโจ๊ะข้างล่างเกินไปรองเท้าอาจจะเติมสีสันเข้าไปก็ได้โลเฟอร์ที่ยังคงออกเป็นสี earth tone อยู่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ลุคสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางลุคสบายๆของ Rado Anatomic หรือจะเป็นลุคที่ทางการขึ้นมา ผมว่าก็ไปได้กับทุกลุคเลยนะครับ
ถ้าสนใจก็ใช้บริการ Click and Reserve ที่หน้าเว็บไซต์ของ rado dot com เข้าไปดูนาฬิกาตามสาขาที่คุณสะดวกได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบริการใหม่ของทางแบรนด์
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการพามา mix and match เสื้อผ้ากับ Rado Anatom นะครับที่ผมว่าก็น่าจะเป็นไอเดียให้หลากหลายคนที่กำลังนึกอยู่ว่าถ้าเกิดนาฬิกาที่เป็นทรงแบบนี้ สีแบบนี้เนี่ยจะเป็น mix and match กับเสื้อผ้าได้อย่างไรกันบ้าง ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วถ้าคุณเคยลอง Rado รุ่นไหนหรือว่าอยากให้ผมพาไปรีวิวรุ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ